สนุกมากเลยหนังเรื่องนี้แต่ว่าเราหิวข้าวแล้วไปสั่งอะไรกินก่อนว่าแต่วันนี้จะกินอะไรดีเราก็เพิ่งติดเหล็กจากฟันมาหมอให้กินของอ่อนๆงั้นกินโจ๊กแล้วกันไหนลองค้นหาร้านนี้อ้าวไม่มีร้านโจ๊กเลยในนี้ทำไมถึงไม่มีอ่ะอ๋อลืมไปวันนี้วันตรุษจีนเขาห้ามกินโจ๊กเขาบอกว่าถ้าหากกินโจ๊กในวันตรุษจีนเป็นการขัดขวางไม่ให้ตัวเองร่ำรวยเพราะฉะนั้นเราไม่กินแล้วกันกินกะเพราหมูสับไข่ดาวก็ได้ กินข้าวเช้าเสร็จแล้วขึ้นไปนอนดีกว่าไม่มีใครแจกอั่งเปาให้เราเลยในวันตรุษจีนไม่รู้เพราะว่าอะไรโอ้โหแม่เอ้ยแม่เจริญชาเจริญพรไม่ได้การแล้วต้องซักผ้าโดยด่วนถ้าหากปล่อยไว้นานๆนะเราได้เหม็นตายคาบ้านนี้แน่ๆแต่เดี๋ยวนะเขาบอกว่าถ้าหากซักผ้าในวันตรุษจีนนะจะถือว่าเป็นการลบหลู่เทพเจ้าสายน้ำ ซักวันอื่นก็ได้วะ รองเท้านักเรียนคู่เก่าของเราก็ขาดแล้วซื้อคู่ใหม่แล้วกันบุญวาสนาเราดีเหลือเกินได้ออกมาข้างนอกและหิมะตกพอดีอากาศเย็นสุดๆขับวนดูตั้งหลายร้านแล้วทำไมไม่มีร้านไหนเปิดเลยอ่ะไม่มีเลยเหรอสักร้านหนึ่งที่เปิดนั้นไม่มีเลยเหรออืมคนจีนคงมีความเชื่อว่าห้ามซื้อรองเท้าใหม่ในวันตรุษจีนเพราะคำว่ารองเท้าในภาษาจีนเนี่ยพ้องกับเสียงการถอนหายใจอืม เซ็งอีกแล้วกลับบ้านแล้วกัน โธ่เอ้ยเลี้ยวผิดจนได้ไม่น่าเลี้ยวผิดเลยเราเฮ้ยกลับรถอีกโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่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 เฮ้ยถอยหลังชนพุ่มไม้เฉยเลยดีนะที่ไม่หลุดพูดคำหยาบออกไปคนจีนมีความเชื่อว่าในวันตรุษจีนไม่ควรพูดคำหยาบเราควรยิ้มแย้มแจ่มใสในวันตรุษจีนไม่ทะเลาะกับคนอื่นไม่อารมณ์เสียทั้งวันเกือบหลุดพูดแล้วเรา ไหนๆก็เลี้ยวทางผิดซะแล้วแวะตัดผมเลยละกันถึงร้านแล้วไหนๆก็ตัดผมแล้วแวะย้อมผมด้วยแล้วกันจะเอาสีน้ำตาลดีไหมนะเอาเดี๋ยวคนจีนมีความเชื่อว่าถ้าหากเราตัดผมในวันตรุษจีนเนี่ยเหมือนกับนำความมั่งคั่งออกไปไว้ตัดผมย้อมผมวันหลังก็ได้ กลับบ้านดีกว่าเราง่วงนอนแล้วพื้นฝุ่นเต็มมากเลยพื้นก็สกปรกด้วยไม่ได้แล้วต้องกวาดบ้านถูบ้านโดยด่วนอยากนอนอยากนอนเต็มทีแล้วโว้ยเดี๋ยวนะเขาห้ามทำความสะอาดในวันตรุษจีนนี่เขาบอกว่าการทำความสะอาดในวันตรุษจีนเนี่ยเชื่อว่าเป็นการปัดเงินปัดทองออกจากบ้านไปทำวันอื่นแล้วกันเอาละครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นหกข้อห้ามในวันตรุษจีนนะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในวันตรุษจีนกันนะครับจีเซี่ยหลูอี้คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับเหมยเมิ่งเฉินเจินขอให้ความฝันที่ทุกคนได้คิดนั้นกลายเป็นจริงนะครับซื่อซื่อซุลี่ขอให้ทุกคนครับเวลาทำอะไรเนี่ยก็ขอให้ราบรื่นในทุกเรื่องนะครับสำหรับวันนี้เต้ยขอตัวไปก่อนนะครับยังไงเต้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ